ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีต้นมะขามใหญ่ต้นหนึ่งที่เจริญเติบโตอยู่ข้างลำธาร ที่กิ่งไม้สูงสุดนั้นอาศัยอยู่ลิงตัวหนึ่ง ชื่อ โจมตี้ ส่วนใต้ต้นไม้ในบ่อนน้ำใส มีกบตัวหนึ่ง ชื่อ บับเบิล ทั้งสองเป็นเพื่อนบ้านกันมานาน แต่ไม่เคยคุยกันเท่าไหร่ วันหนึ่ง โจมตี้กำลังนั่งเก็บผลไม้อยู่บนต้นไม้ เขามองลงไปเห็นบับเบิลกำลังแหวกว่ายในน้ำอย่างสนุกสนาน โจมตี้จึงเอ่ยขึ้นว่า เฮ้ บับเบิล เธออยู่ในน้ำตลอดเวลาไม่เบื่อหรือ มาลองอยู่บนต้นไม้บ้างสิ สูงแสนสวย มีแสงแดดอบอุ่น ลมเย็นๆให้สูดหายใจ และเห็นวิวไปไกลๆ สบายตาจริงๆ บับเบิลยกหัวขึ้นจากน้ำ หัวเราะ โจนตี้จ๋า เธอนี่ช่างไม่รู้เรื่องเลย ในน้ำนี่ต่างหากที่ดีที่สุด เย็นสบาย ไม่ร้อน ไม่กระหาย มีอาหารมากมาย ทั้งแมลงน้ำ สาหร่าย และหอยเล็กๆ ส่วนบนต้นไม้นั่น แดดร้อนแผดเผา ลิงอย่างเธอต้องปีนป่ายหาอาหารลำบาก เมื่อไหร่จะตกจากที่สูงก็ได้ อันตรายแสนเข็ญ โจมตี้เริ่มหงุดหงิด เปล่าเลย บนต้นไม้นี่แหละที่เป็นสวรรค์จริงๆ ฉันกระโดดไปมาได้อย่างอิสระ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกทุกวัน เก็บผลไม้หวานๆได้ตลอดเวลา ส่วนในน้ำนั่นมืดนิด เปียกปอน ไม่มีแสงแดดให้ความอบอุ่น เธอไม่รู้หรอกว่าข้างบนนี่ดีแค่ไหน ไม่จริง บับเบิลโต้กลับ ในน้ำนี่ต่างหากที่สงบสุข เสียงน้ำไหลเซาๆ ฟังแล้วใจสงบ ไม่มีเสียงลมแรงหรือเสียงใบไม้กิ่งไม้เสียดสี ฉันว่ายไปไหนก็ได้อย่างเสรี ไม่ต้องกลัวตกลงมา เธอนั่นแหละที่ไม่รู้ว่าความสุขแท้จริงคืออะไร การโต้เถียงนี้ทำให้ทั้งคู่เริ่มโกรธกัน โจมตีกระพือหางไปมาอย่างหงุดหงิด ส่วนบับเบิลก็เป่าลูกโป่งที่คอจนใหญ่โต แสดงความไม่พอใจ ทั้งสองต่างก็ยืนยันว่าที่อยู่ของตัวเองดีที่สุด และไม่ยอมฟังเหตุผลของอีกฝ่าย การทะเลาะเบาะแว้งของโจมตี้และบับเบิลดังไปทั่วป่า จนมีสัตว์หลายตัวมาดู บางก็หัวเราะ บางก็ส่ายหน้า แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม จนกระทั่งนกพะเถืองแก่ตัวหนึ่ง ชื่อปรัญญา บินมาหยุดบนกิ่งไม้กิ่งกลางๆ หยุดก่อน ลูกๆ ป้าได้ยินเสียงโต้เถียงของพวกเธอมาพักใหญ่แล้ว ป้าอยากจะเล่าอะไรให้ฟังหน่อยได้ไหม โจมตี้และบับเบิลต่างก็หันมามองนกพัดเถืองผู้อาวุโสด้วยความสงสัย แต่ก็หยุดทะเลาะเบาะแว้งกัน ป้าอยู่มาหลายปีแล้ว บินไปมาได้ทั่วทั้งป่าใหญ่ ป้าเคยอยู่บนยอดเขาสูง เคยดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำลึก เคยบินผ่านผืนป่าทึบ และพุ่งทะยานไปในท้องฟ้าใส ป้าได้เห็นโลกในมุมมองต่างๆมากมาย แล้วยังไงคะป้า บับเบิลถามด้วยความอยากรู้ ป้าพบว่าทุกที่ที่ป้าไปนั้นล้วนมีความงามและคุณค่าของมันเอง บนยอดเขาสูงนั้น ป้าได้เห็นวิวที่กว้างไกล เมฆลอยผ่านใกล้แค่เอื้อมมือ แต่ลมแรงและหนาวเย็น ใต้น้ำลึกนั้น เย็นสบาย เงียบสงบ แต่มืดและใช้หายใจได้ไม่นาน โจมตีเริ่มฟังด้วยความสนใจ แล้วป้าคิดว่าที่ไหนดีที่สุดคะ ปรัญญายิ้ม นั่นแหละคือสิ่งที่ป้าอยากบอก ไม่มีที่ไหนที่ดีที่สุดหรือแย่ที่สุด แต่ละสถานที่มีจุดเด่นและจุดด้อยของมันเอง ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนอยู่ และเขาต้องการอะไร โจมตี้เหมาะกับการอยู่บนต้นไม้ เพราะร่างกายของเขาถูกสร้างมาเพื่อปีนป่าย บับเบิลเหมาะกับการอยู่ในน้ำ เพราะตัวเขาสามารถหายใจใต้น้ำได้ ทั้งคู่เริ่มเงียบลง ใคร่ครวญในคำพูดของปรัญญา ถ้าโจมตี้ไปอยู่ใต้น้ำ เขาก็จะจมน้ำตาย ถ้าบับเบิลไปอยู่บนต้นไม้ เขาก็จะแห้งเหี่ยวไป แต่ถ้าทั้งสองยอมรับความแตกต่าง และชื่นชมจุดเด่นของกันและกัน พวกเธอจะพบว่าเพื่อนบ้านที่ต่างกันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข หลังจากฟังคำแนะนำของปรัญญา โจมตี้และบับเบิลต่างก็นิ่งใคร่ครวญ พวกเขาเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง โจมตี้เป็นคนแรกที่เอ่ยขึ้น บับเบิล ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ควรพูดว่าที่อยู่ของเธอไม่ดี จริงๆ แล้วฉันไม่เคยลองอยู่ในน้ำ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ฉันแค่อยากให้เธอมาลองความสุขบนต้นไม้บ้าง บับเบิลยิ้มและกรบใส่น้ำเล็กน้อย ฉันก็ขอโทษเหมือนกันโจมตี้ ฉันก็พูดไปแบบไม่คิด จริงๆ ฉันอยากรู้ว่าการอยู่บนต้นไม้เป็นยังไงบ้าง แต่ฉันกลัวว่าจะปีนไม่ขึ้น ปรัญญาเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของทั้งคู่ จึงเสนอว่า ป้ามีความคิดนะ ถ้าพวกเธออยากรู้จักโลกของกันและกันจริงๆ ทำไมไม่ลองให้กันและกันเล่าให้ฟังล่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่อยู่ แค่เล่าประสบการณ์ดีๆ ที่มี โจมตี้กระตือรือร้น ดีนะ บับเบิล ฉันจะเล่าให้ฟังว่าพระอาทิตย์ขึ้นมองจากที่สูงเป็นยังไง แสงแรกๆส่องมาเป็นสีทองอร่าม แล้วเธอเล่าให้ฉันฟังบ้างว่า ใต้น้ำมีอะไรสวยๆบ้าง บับเบิลดีใจมาก ได้เลย ฉันจะเล่าให้ฟังว่าใต้น้ำมีปลาสีสวย แวบแวม มีหินก้อนกลมๆเรียงกันเป็นแนว แล้วพอแสงแดดส่องลงมา ก็เป็นแสงสีเขียวแปลกตามาก ตั้งแต่วันนั้นมา โจมตี้และบับเบิลกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาคุยกันทุกเช้า โจมตี้จะเล่าเรื่องท้องฟ้า เมฆและลม ส่วนบับเบิลจะเล่าเรื่องใต้น้ำ ปลาและหิน บางครั้งโจมตี้ก็หย่อนกิ่งไม้ลงไปให้บับเบิลโหนขึ้นมาชมวิวบนต้นไม้ บางครั้งบับเบิลก็ว่ายไปหาดอกบัวสวยๆมาให้โจมตี้ชม สัตว์อื่นๆในป่าเห็นมิตรภาพของทั้งคู่ ต่างก็รู้สึกประทับใจ ป่าใหญ่แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยความสามัคคี ทุกคนเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับและชื่นชมความแตกต่างของกันและกัน ปรัญญามองดูทุกอย่างด้วยรอยยิ้ม ดีมาก นกพะเถื่องแก่กึ่งกับตัวเอง ลูกๆเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การไม่ตัดสินคนอื่น และยอมรับความแตกต่างเป็นธรรมะสำคัญในการอยู่ร่วมกัน ทุกคนมีทางเดินที่เหมาะสมกับตัวเอง เหมือนดอกบัวที่บานในโคลน และดอกพิกุลที่บานบนต้นไม้ ต่างก็สวยงามในแบบของตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นคุณค่าในทุกชีวิต ไม่เปรียบเทียบหาว่าใครดีกว่ากัน แต่ให้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความเมตตา และความเข้าใจ